2 3 4 5นะครับ เจ้าวาดวัดสว่างวนารามนะครับพระอาจารย์บุญเลิศทิติยาโนนะครับ นำพาอ้อยและกล้วยนะครับมาฝากถวายที่งานกฐินวัดบ้านเก่าบ่อสาธุนะครับขอให้ถูกเลขถูกหวยทุกคนเด้อร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ทั้งกล้วยทั้งอ้อยทั้งมะละกอมะละกามะละเกนะครับนี่ เด้อนะครับพ่อคำไมยศโยกนะครับโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับ
เอาเบอร์พี่น้องรับประทานอาหารเด้
นี่นะครับอ้อยนะครับมาร่วมงานกฐินนะครับ
อ โยมเดินทางมาจาก
เด้อสาธุอนุโมทนาวันนี้มีบวชนาคนะครับโยมพ่ออำพลนะครับนำลูกหลานนะครับ
ที่ต่างๆก็เจริญพร รับประทานอาหาร ขออนุญาตเรียนถวายรายนามพระคุณเจ้า
และตัวเองนะครับมาบวชนะครับ เจ้าวาดวัดสว่างวนารามก็นำกล้วยนะครับ
ที่จะขึ้น
คือบอเบิดต้นมาโลดนี่เนาะ
เป็นคณะสงฆ์ ให้การอุปสมบทนะครับ
นะครับ เอามา กล้วยทั้งเครือนะครับ
อาจารย์สมุทัยวิสารโต
เสียดายไม่ได้เอาต้นมาด้วยนะครับ อันหนักนะนี่
อาจารย์มหาอดิศักดิ์อุปวัฒโน
เอา จะมีซื้อน้ำเพิ่นเนาะบาทนี้เนาะ หนักนะครับเนี่ย เด้อนะครับ ตัวไหนมันหนักอย่าเพิ่งยกเด้อถามหมู่เขาก่อน นะครับวัดสว่างวนารามนะครับคุ้มวัดสว่างวนารามบ้านไผ่ใหญ่นะครับนำกล้วยอ้อยซอยปีนะครับ พ่อคำไมยัดโยกนะครับเนี่ย
หลวงปู่สนั่นธรรมทีโปพระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโน
เด้อนะครับนี่นะครับนี่อ้อยนะครับ
พระอาจารย์สมควรยันตสีโลพระอาจารย์วิสัยยติโก
มาร่วมบุญกฐินนะครับ 2 คันรถ 10 ล้อนะครับ
พระอาจารย์บำรุงวิชาทโล
ใส่อีกคันหนึ่ง
พระมหาวิโรจน์วิโรจโน
พระอาจารย์เจ้าวาดบอกว่าอีกคันหนึ่งอยู่นี่นะครับยังเข้ามาไม่ได้นะครับ
สาธุ
ติดทางและทางติดนะครับ
ระวังนี่เด้อ
เด้อ อันนี้เป็น
เอาแม่
กล้วยนะครับ
กัลยาเนาะแม่นบ่
เมื่อเจ้าของรถไปใส่เนาะนี่เนาะ
แม่กัญญา
เด้อนะครับทั้งกล้วยทั้งอ้อยทั้งมะพอกมะพร้าวนะครับฟางนะครับ
พร้อมครอบครัวเด้อ นี่นำมงยกเป็นต้น
สาธุสาธุ
ร่วมบุญกฐินนี่ 300 บาท
บักอึก็มีนะครับนี่
อนุโมทนาสาธุ
เชือกฟางมาด้วยนะครับกะว่าจะมาแขวนนะครับ
นิพพานะปัจจโยโหต
แขวนงานกฐินนะครับนี่ร่วมงานกฐินนะครับ
ุ แล้วพระมหาดำรงกิติสาโล
พักอยู่หม่องใดนี่
พระอนันตกร
อยู่กับแม่เพนค่ะ
โอ้สาธุสาธุ
อนันตคุโน พระมหาหัสดรสุทัสโน
นะครับนี่มาแต่วัดสว่างวนารามนะครับกล้วยอ้อยนะครับแต่นี้เป็นกล้วยนะครับมะพร้าว
พระมหาอนุรักษ์ธรรมคเวสโกพระมหาวิโรจน์วิโรจโน
เด้อนะครับมาร่วมงานกฐินนะครับจะได้ไปแขวนตรงกองกฐินนะครับ
โอบุญเชื่อมปุญญาทโลพระมหาอภิสิทธิ์อธิมุตโต
สาธุอนุโมทนาญาติโยมคุ้ม นี่บ่สิมายกซอยกันบ่นี่
ไปสถานพยาบาลค่ะ
โอ้ไปตรวจ
ตรวจ
พระมหา
สุขภาพ
ไปตรวจสุขภาพซะ
ภาคภูมิวิโรจโน
นะครับแม่ชีแม่ขาวจะไปตรวจสุขภาพนะครับ
พระสุคงเดชโสรโต
นึกว่าจะมายกกล้วยช่วยนะครับ
จ้า
สาธุ
พระวีรภาสเขม
เด้อ
วีโลพระปงจิตคุณากโลหลวงปู่อุบลอุปโล
ส้มโอก็มีนะครับ เพกานะครับนี่ บักลิ้นฟ้านะครับเพกาก็มีนะครับสาธุนะครับ
พระมหาพิเชษมหิทธิโกพระอดิเทพอติธรรมโม
ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานี้นะครับ
พระนรงกรเขมกาโล
พระอาจารย์บุญเลิศทิติยาโนนะครับไปเป็นเจ้าวาดที่วัดสว่างวนารามนู่นนะครับ
พระคุณสวัสดิ์วราสโป
แล้วก็นำเอาสิ่งของต่างๆนะครับ
พระบัญชาทานุตตโลพระวัชระวชิโลพระยุทธนาปสันนจิตโต
ใส่แล้วผู้ขับรถเนี่ย นี่โยมพ่อนี่บ่ขับรถเอง เด้อ โอ้
พระว
มันบ่ได้ว่างที่ไปวันใดเตียง
รชัยกิติโสภโนพระสอนรามทาวโล
อัน มาแต่วัดหรือมาแต่ไสบักพร้าวบักกล้วยเนี่ย
ปู่สำลีทาวโล
เอามาแต่
พระยงยุทธยานวโลปู่สำลีเด้อ
โต กล้วยแก่ใหญ่เอามาแต่ขุนหารครับ
เอาคือมาแต่ไกลแท้
ท่านขยันติดตัง
เพิ่นเอาอัน
แล้วหรือยังน้อทาง
มาใส่กฐินวัดสว่างครับ
เอา
โลงทานเบิ่งเด้อ
กฐินเพิ่นมือใด
บ่แล้วก็นิมนต์ทำงานต่อเลยนะครับ
ฮะ กฐินแล้วอะเด้
กฐินแล้วเลยก็มาพี่ต่อบานนี่
พระปันนิพงศ์พระยาโน
ครับ
อันเบิดเครือใหญ่ๆก็มาแต่ขุนหาญพุ่นบ่
พระยงยุทธยานวโล
ครับ
ปา
พระบันไทยสุมโน
ดนะครับ ร่วมกฐินที่วัดสว่างวนารามแล้วก็มาร่วมที่วัดบ้านเก่าบ่อตอนนะครับ
พระพักสุวรรณโน พระวรการวรปัญโยพระสุเมธสุเม
เด้อ บักพร้าวนี่มาแต่ไสบักพร้าวนี่
บักเผานี่ครับบักเผาไทยบ้านไผ่ใหญ่ครับ
โต พระบัวพันกมโล
ไทบ้านไผเยเฮานี่ล่ะติ กล้วยหอมนี่มาแต่ไสกล้วยหอมนี่
พระบุญชูปุญญโสภโนพระวิเศษวิสุท
มาจาก บ้านไผ่ใหญ่คือกันนะครับ
มันไผเยคือกันติ
ธสีโลพระโจชาติสุชาโต
นะครับ กล้วยบ้านไผ่ใหญ่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
พระพร วราโภพระอนุชาติอนุชาโต
บักฮุงก็แม่นบ่บักฮุง
ครับบักฮุ้งกับแม่ครับ
พระสมร
บักเอื้อบักนี่
บักฮุ้งกับมาจากขุนหารครับมัน
สมจิตโตพระพุทธิพงศ์
ไม่เอา
หน่วยใหญ่ๆนี่มาแต่ขุนหาญติ
รัตนวังโส
ถ้าเจ้าเป็นสวนบ่แถวนั้นแม่นบ่
เขาเจ้า
พระธัญบุญปริปุณโน
โอ้ อันนี้มาแต่ขุนหาญหรือบันไผนี่
พระบัญชัยพระทวีวัฒน์
ปาดนะครับสงสัยจะเป็นสวนนะครับ
พระชาตรีชุตินทโลพระกิตดาอนารโย
เป็นสวนเป็นไร่นะครับผลไม้เลยงามนะครับเด้อสาธุอนุโมทนานะครับ
พระขวัญชัย พระพงศกร
ญาติโยมนะครับ
วังสกโล
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
พระเศรษฐพลปัญญาพระโล พระกิตสุวรรณวโล
เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อนะครับมีงานบวชนะครับวันนี้นะครับ
พระธนเด